สวัสดีค่ะ วันนี้เบลจะพาเพื่อนๆบินไปเที่ยวด้วยกันค่ะ
ขอโทษครับ ผมทำปลั๊กหลุดครับ
ไม่ต้องมโน มาร่วมเปิดประสบการณ์ นั่งรถมีปีก Hyper เอช ที ครั้งแรกในภาคอีสานกับ Ion On Cloud อุดรธานี โดดเด่นด้วยประตูปีกนก ห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุสุดพรีเมียม ที่สุดแห่งการออกแบบเหนือระดับ ดีไซน์ภายนอกโค้งมน สะกดทุกสายตาด้วยไฟหน้าแบบ Diamond Cut และไฟท้ายแบบ Horizon จัดเต็มด้วยเซ็นเซอร์ สามสิบเก้า จุด กล้องรอบคัน และเรดาร์สุดล้ำ ระบบเปิดปิดประตูไฟฟ้า แบบเดียวกับรถยุโรประดับ high-end ประตูแบบไร้กรอบ พร้อมกระจก สอง ชั้น ช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกรถ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเบาะนวดไฟฟ้า
บนท้องฟ้าเลยอะ
ลำโพง Dolby Atmos กว่า ยี่สิบสอง จุด มาทางนี้ได้ด้วยเหรอ เต้นนำเพลง เบาะนั่งหุ้มด้วยหนัง Nappa หรูหรา สะดวกสบายระดับ First Class พร้อมด้วยเบาะรองเท้าที่ปรับเอนได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม องศา ไม่ต้องใช้นี้นะครับ เพราะเรามีโต๊ะพับอเนกประสงค์
ว้าว
สัมผัสความหรูหราสะดวกสบาย ระดับ First Class จาก Hyper เอช ที ได้แล้ววันนี้ที่ Ion On Cloud อุดรธานี น้องครับ น้องครับ ตื่นได้แล้วครับ เอานี้ไปเลยครับ สบายจัดหลับเลย